ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิธีการเรียนออนไลน์นะครับ หลังจากนี้นะครับหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะไม่ได้มานั่งเรียนที่นี่ เราก็มีระบบสนับสนุนนะครับ ซึ่งท่านสามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์จากที่บ้านได้เลยนะครับ ก็ ทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ในการรับชมผมแนะนำนะครับ ให้เป็นเครื่อง PC หรือว่าโน้ตบุ๊กที่เราใช้งานในปัจจุบันนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ที่ผมแนะนำก็คือเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ พอเข้าไปเสร็จนะฮะให้ทุกท่านเข้าไปล็อกอินนะครับที่เว็บไซต์ www.whitethailand.com/ นะฮะ alibaba delivery นะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปล็อกอินที่เว็บไซต์ www.whitethailand.com นะฮะ /alibaba delivery พอเข้าไปเสร็จนะฮะก็จะเจอหน้าล็อกอินแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องให้ใส่นะฮะรหัสนักเรียน เดี๋ยวรหัสนักเรียนนะครับจะมีอยู่ในบัตรนักเรียนเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีบัตรนักเรียนมาแจกนะครับแล้วก็ password นะฮะครั้งแรกนะครับ password ก็คือ ตัวเลข 4 ตัวท้ายของรหัสนักเรียนนะครับ ก็ให้ทุกท่านใส่เข้าไปนะฮะใส่รหัสนักเรียนใส่ password เสร็จก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับพอกดล็อกอินเข้าไปนะครับ ระบบของเรานะครับ จะ ให้นักเรียนทุกท่านนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะฮะเปลี่ยน password ใหม่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้ทุกท่านใส่รหัสผ่านเดิมนะครับ อย่างเช่นนะฮะ4898 นี่ก็คือรหัสเดิมนะครับ ข้อที่2นะฮะให้นักเรียนใส่รหัสผ่านใหม่ 2 ครั้งนะฮะ รหัสผ่านใหม่นะครับ ผมแนะนำนะฮะต้องเป็นตัวเลขหรือว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ กี่ตัวก็ได้แล้วแต่ท่านได้เลยนะครับพอใส่ 2 ครั้งเสร็จก็กดปุ่มนะฮะยืนยันการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ทางระบบนะฮะก็จะให้ท่านนะครับทำการล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยรหัสผ่านใหม่ด้วย password ใหม่นั่นเองนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับ รหัสนักเรียนนะครับ แล้วก็ password นะฮะแต่คราวนี้ ก็จะเป็น password ใหม่ของนักเรียนที่เปลี่ยนมาเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยพอใส่เสร็จก็กดล็อกอินเข้าไป นะครับ ก็จะเจอห้องเรียนออนไลน์ของเราแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อของแต่ละท่านเองนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ครับจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับของแต่ละรายวิชาเป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับ ซึ่งสามารถดูได้นะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ ปุ่มชมการถ่ายทอดสดนะครับ ก็การถ่ายทอดสดจะมีเฉพาะช่วงในตารางเรียนเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนหน้าจอลงมานิดนึงนะครับ ก็จะมีนะครับเบอร์โทรสามารถติดต่อทางโรงเรียนได้นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนนะฮะ เอกสารประกอบการเรียนไม่ว่าจะเป็นตารางเรียนนะครับของเดือนถัดๆไปนะครับ เราก็อัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ ท่านสามารถมาดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเอกสารไหนที่สำคัญที่มีการอัปเดตนะครับ เราก็ อัปโหลดไว้ตรงนี้นักเรียนก็สามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น คลิปวิดีโอเดียวกันกับด้านข้างนะครับท่านสามารถเลือกชมตรงไหนก็ได้นะครับ สำหรับวิธีการดูนะครับก็ท่านเลือกวิดีโอที่ต้องการนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นะครับนี่คือวิดีโอแห้งนะครับก็จะปรากฏบนหน้าจอแบบนี้นะครับ บนช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นแถบการเล่นนะครับซึ่งท่านสามารถขยับได้เลื่อนได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครดูแล้วมันหน้าจอเล็กนะฮะก็ขยายให้เต็มหน้าจอได้ด้วยปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับเป็นจอเล็กๆเห็นไหมฮะ เป็น cursor เล็กๆตรงนี้นะครับ ท่านสามารถขยายให้เต็มหน้าจอได้นะครับนี่คือวิธีการชมย้อนหลังเป็นเทปวิดีโอนะครับท่านสามารถ รับชมตอนไหนก็ได้ช่วงไหนก็ได้ที่ท่านว่างนะครับช่วงกลางคืนก็ได้นะครับ สำหรับวิธีการชมถ่ายทอดสดดังที่ผมบอกเห็นไหมฮะมีปุ่มด้านบนสีแดงๆตรงนี้ครับชมการถ่ายทอดสดนะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับการถ่ายทอดสดจะมีเฉพาะช่วงตามตารางเรียนเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากตารางเรียนจะไม่เจอนะครับเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับไม่มีการเรียนการสอนด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเข้าชมนะครับก็คลิกเข้าไปตรงชมการถ่ายทอดสดนะฮะคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอทุกท่านคลิกเข้าไปนะครับก็จะเจอนะครับ หน้าจอของ การถ่ายทอดสดนะครับก็จะมีบรรยากาศภายในห้องนะครับแล้วก็จะมีแถบรายวิชาขึ้นมาให้นะครับว่าเราเรียนรายวิชาไหนอยู่นะแล้วก็จะมีหน้าจอใหญ่นี่ก็คือเป็นหน้าจอของอาจารย์เองนะครับซึ่งเราจะเห็นเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในห้องนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับจะมีช่องให้ใส่คำถามนะฮะถ้าเกิดเรานั่งดูอยู่ที่บ้านมีคำถามสงสัยอยากจะถามอาจารย์นะครับเราก็สามารถพิมพ์คำถามตรงนี้ครับ พอพิมพ์คำถามเสร็จก็กดส่งคำถามนะฮะคำถามก็จะถูกส่งมาที่อาจารย์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเปิดอ่านแล้วก็ตอบให้เป็นพักๆนะฮะมีแค่นี้เองนะฮะสำหรับวิธีการเข้าชมนะฮะทั้งระบบ ออนไลน์แบบที่เป็นเทปบันทึกย้อนหลังไว้ให้นะครับแล้วก็ออนไลน์แบบสด นะฮะซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าดูได้นะครับ ส่วนคราวนี้ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็อยากจะชมการถ่ายทอดสดนะฮะก็ต้องไปดาวน์โหลดเว็บเบราว์เซอร์สำหรับสมาร์ทโฟนก่อนนะฮะทั้งสองค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นในระบบ Android แล้วก็ iOS นะฮะซึ่งเว็บเบราว์เซอร์นี้มีชื่อว่า Puffin Web Browser นะฮะก็จะมี 2 แบบก็คือทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะครับพอผมแนะนำนะครับใช้ให้แบบฟรีก่อนนะฮะแต่แบบฟรีก็จะมีข้อจำกัดของเขาอยู่นะฮะแต่เราก็สามารถทดลองใช้ก่อนถ้าเกิดว่า พอใจหรือว่าดียังไงเราก็ซื้อตัวเต็มมานั่นก็คือแบบเสียตังค์นะครับ นี่ก็คือวิธีการรับชมผ่าน สมาร์ทโฟนนะฮะเราก็เข้าผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ Puffin ได้เลยนะครับ ก็เข้าเหมือนกันกับ เครื่อง PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเลยนะครับ แค่เข้าผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ โอเคนะฮะนี่คือวิธีการเข้าชมนะครับ โอเคนะครับ หากท่านไหนนะครับมีข้อติดขัดหรือว่าปัญหาในการรับชมยังไงนะครับ สามารถส่งอีเมลนะครับ มาแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าแจ้งเราได้ที่นะครับกิษณะนะครับ @whitethailand.com นะฮะย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่ติดปัญหาการรับชมยังไงนะครับ สามารถส่งอีเมลแจ้งมาที่นะครับกิษณะนะครับ @whitethailand.com นะฮะในอีเมลที่ส่งมานะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็รหัสนักเรียนของท่านเองนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นนักเรียนของเราจริง ๆนะครับ ก็ส่งมาที่นะครับกิษณะ @whitethailand.com นะฮะหรือนะครับสามารถนะครับโทรติดต่อกับทีมงาน IT ของเราได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 097 นะฮะ136 1174 นะครับ สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับ 097 136 1174 นะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ สามารถโทรมาได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับวิธีการเรียนออนไลน์ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ